ติดตามช่วงแรกของรายการ D-Trend นะครับ มีความเคลื่อนไหวจากตลาดหูฟัง ซึ่งล่าสุด Jabra ส่งหูฟัง wireless แบบสปอร์ตที่กำลังมาแรงลงตลาดในช่วงนี้ครับ ตลาดหูฟังเริ่มร้อนในไตรมาสสุดท้าย rtb จับมือ Jmart ส่ง Jabra Sport Pulse Wireless ลงตลาดเจาะกลุ่มนักกีฬา ชูจุดเด่นดีทั้งฟังเพลงและเป็นเสมือนโค้ชส่วนตัว ตั้งเป้ายอดขาย 500 ตัวต่อเดือน เผยตลาดหูฟัง wireless แบบสปอร์ตกำลังมาแรง และจะโตถึง 200% ในปีหน้า ด้าน Jmart ชี้ยอดขายอุปกรณ์เสริมปีนี้จะโต 15% หรือขายได้ 350 ล้านบาท นายบรรพต วัฒนสมบัติ กรรมการผู้จัดการบริษัท RBT เทคโนโลยีจำกัดกล่าวว่า ปัจจุบันอุปกรณ์สวมใส่หรือ wearable กำลังมาแรง เช่นเดียวกับหูฟังแบบ wireless ก็เริ่มได้รับความนิยมเช่นกัน โดยเฉพาะในกลุ่มนักออกกำลังกายเล่นกีฬา RBT จึงนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง Jabra Sport Pulse Wireless ลงสู่ตลาด โดยเป็นหูฟังสเตอริโอที่ทั้งสามารถฟังเพลงได้ และยังสามารถจับจังหวะการเต้นของหัวใจ และนำมาแปลงเป็นข้อมูลสำคัญเพื่อบอกให้เราสามารถออกกำลังกายได้ดีขึ้นอีกด้วย การนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ RBT ได้ร่วมมือกับ Jmart ในการนำเสนอสินค้าออกสู่ตลาดในระยะแรก ก่อนที่จะขยายไปสู่ช่องทางอื่นๆในเร็วๆนี้ ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 500 ตัวต่อเดือน จากยอดขายผลิตภัณฑ์หูฟังทั้งหมดของ RBT ที่ขายได้ประมาณ 20,000 ตัวต่อเดือน โดยขณะนี้บริษัทมีผลิตภัณฑ์ Wearable 3 รุ่น แต่คาดว่ารุ่นใหม่นี้จะขายดีที่สุดเพราะเทรนด์ Wireless กำลังมาแรง หูฟัง Jabra Sport Pulse Wireless สามารถฟังเพลงในระหว่างออกกำลังกาย รายงานการเต้นของหัวใจ ระยะทางวิ่ง ความเร็ว รวมไปถึงยังมีคำสั่งให้ออกกำลังกายให้หนักขึ้นหรือเบาลง เพื่อรักษาระดับการเต้นของหัวใจในโซนที่ต้องการ เสมือนมีเทรนเนอร์คอยควบคุม โดยสามารถเชื่อมต่อมือถือสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS และ Android ผ่าน Jabra Sport Life Application ขณะที่นายนราธิป วิรุณชาตพันธ์ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทเจมาร์ทจำกัดมหาชนบอกว่า ความร่วมมือกับ RBT ดังกล่าว บริษัทได้เตรียมทำกิจกรรมทางการตลาดร่วมกัน เพื่อผลักดันให้ยอดขายอุปกรณ์เสริมในปีนี้เติบโตขึ้น โดยปัจจุบันยอดขายอุปกรณ์เสริมมือถือของ Jmart ช่วงครึ่งปีแรก มียอดขาย 150 ล้านบาท และคาดว่าครึ่งปีหลังจะมียอดขายอยู่ที่ 200 ล้านบาท รวมเป็น 350 ล้านบาท หรือเติบโตขึ้น 15% โดยหูฟัง Jabra จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันการเติบโตเช่นกัน Acer แตกลายผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กจับตลาดเกมพร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ 7 รุ่นเพื่อเป็นทางเลือกในตลาด เชื่อตลาด PC ปีนี้ยังตกกว่า 30% เหลือ 2.2 ล้านเครื่อง แต่ Acer ยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์อย่างสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเข้ามาช่วยเสริมรายได้ นายนิธิพัฒน์ ประวีณวงศ์วุฒิรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Acer Computer จำกัด กล่าวถึงภาพรวมตลาด PC ในปีนี้น่าจะติดลบประมาณ 30% จากตลาดรวมปีที่ผ่านมาที่มียอดขายรวมประมาณ 3 ล้านเครื่อง โดยในปีนี้น่าจะจบที่ราว 2.1 ถึง 2.2 ล้านเครื่อง จากปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมืองที่ส่งผลตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีนี้ ในส่วนของแผนการทำตลาดของ Acer จากเดิมที่จะเน้นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทีละรุ่น ก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ 7 รุ่นใหม่ ที่จะทยอยเข้ามาทำตลาดจนถึงปลายปี เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค ขณะเดียวกันยังได้มีการเจาะกลุ่มลูกค้าตามกลุ่มผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น อย่างโน้ตบุ๊กสำหรับคอเกม ที่เริ่มลองตลาด รวมไปถึงในกลุ่มของตลาดการศึกษาที่กำลังเตรียมการนำโซลูชันต่างๆของ Chromebook เข้ามาวางจำหน่าย ช่วงครึ่งปีหลังจะสังเกตเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมไอที เพราะหลายแบรนด์จะตั้งเป้าวางจำหน่ายสินค้าในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ ที่เป็นช่วงที่ผู้บริโภคมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น พร้อมกับนำเสนอแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ปัจจุบัน Acer มองว่าโน้ตบุ๊กในแพลตฟอร์มดั้งเดิมไม่ค่อยได้รับความนิยมมากเท่าที่ควร ที่ยังจำหน่ายได้ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องในระดับ entry level ในขณะที่การมาของเครื่องในรูปแบบไฮบริดที่มีหน้าจอทัชสกรีนหรือสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้รับความนิยมมากขึ้น ขณะที่นายสุพงษ์ตั้งตรงเบญจศีลผู้จัดการฝ่ายกลุ่มผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตให้ข้อมูลเสริมว่าผลิตภัณฑ์ของ Acer ในช่วงไตรมาสที่ 4 ที่จะนำเสนอจะมีทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กสำหรับคอเกม Aspire V Nitro Desktop ประสิทธิภาพสูง Aspire Predator G Series Hybrid Notebook ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ Aspire R13 และโน้ตบุ๊ก Aspire V3 ที่เน้นการออกแบบที่ดูบางและพรีเมียมมากขึ้น ส่วนในกลุ่มแท็บเล็ตระบบปฏิบัติการ Windows ก็มีการเพิ่มรุ่นใหม่เข้ามาทำตลาดอย่าง Aspire Switch 11 และ Aspire Switch 10 3G ที่มีจุดเด่นเรื่องการเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดให้กลายเป็นโน้ตบุ๊กหรือใช้งานเฉพาะหน้าจอเป็นแท็บเล็ตและ Iconia Tab 8 ในการทำตลาดสำหรับผู้ที่เน้นการเสพข้อมูลเพียงอย่างเดียว สุดท้ายคือ Aspire Z Series ที่เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบ All in One เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค โดยสินค้าทั้งหมดจะเริ่มทยอยเข้ามาจำหน่ายตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงสิ้นปี ในระดับราคาตั้งแต่ 6,900 ถึง 49,990 บาทครับ พักสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วง D Showcase มี gadget 2 ชิ้นสำหรับผู้รักการออกกำลังกายมาฝากกัน นั่นก็คือ Jabra Sport Pulse Wireless และ Garmin Edge 1000 สำหรับนักปั่นครับ